เปิดเส้นทาง ศรีสะเกษอดีตแชมป์โลกชาวไทยกับโอกาสลุ้นลุยโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นข่าวที่หลายฝ่ายจับตามองทันทีกับการที่เสี่ยหุย สุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์เจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความเป็นไปได้ที่เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรมั่นจะเบนเข็มไปชกในมวยสากลสมัครเล่นในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามเส้นทางของอดีตเจ้าของแชมป์โลกชาวไทยนั้นไม่ง่ายแถมในรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ใช้การแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่หางโจวเจ้าตัวก็ไม่ได้เดินทางเข้าร่วมการแข่งขันนั่นทำให้โอกาสครั้งแรกได้ปิดฉากลงไปแล้ว ส่วนโอกาสหนที่สองที่จะคว้าตั๋วลุยโอลิมปิกจะเริ่มในช่วงต้นปีหน้ากับรอบคัดเลือกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนั้นก็ต้องมาดูกันว่าสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยจะยอมให้กำปั้นชาวไทยวัย สามสิบหก ปีลงแข่งขันในนามทีมชาติหรือไม่ และโอกาสสุดท้ายก็คือการได้สิทธิ์เป็นนักมวยพิเศษที่ได้รับการคัดเลือกเหมือนที่เดอะแพ็กแมนแมนนี่ปาเกียวอดีตยอดกำปั้นระดับตำนานชาวฟิลิปปินส์กำลังดำเนินการยื่นเรื่องหลังมีกฎสากล Rule of Universality จากทาง ไอ โอ ซี ที่จะมอบโควต้าพิเศษให้กับนักมวยเพียง สี่ คนเท่านั้น สำหรับการแข่งขันชกมวยสมัครเล่นในกีฬาโอลิมปิกได้รับการเปลี่ยนกฎจากสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติ ไอ บี เอ อนุญาตให้นักชกอาชีพเข้าร่วมและยกเลิกกฎนักมวยชายต้องสวมเฮดการ์ดระหว่างการชก อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาสถาบันหลักมวยอาชีพทั้ง ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ และ ดับเบิลยู บี โอ ต่างออกมาประกาศแบนนักมวยอาชีพทุกรายที่จะข้ามสายไปชกในแบบสมัครเล่นซึ่งในรายของแมนนี่ปาเกียวไม่ต้องกลัวการถูกแบนเนื่องจากประกาศแขวนนวมไปแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะยอมทิ้งวงการอาชีพหรือไม่